สิ แม่ม กูเทลองเพลงยังไหนกลัวมันมาออกกำลังกาย ว่ามันมาดกดัมเบลอะรถ โอเคเลย ได้เลย ว่าต้องเบิ้งหน้าดอก แม่จะเห็นแต่มันคุ้ยมันสิคุ้ย มันยังหนัก อ่าบักแตงไทยเด้อบักแตงไทยเด้อบักแตงไทยเด้อ เอาด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาเด้อบักแตงไทยเด้อบักแตงไทยเด้อ เอาด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาเด้อบักแตงไทยเด้อบักแตงไทยเด้อ อ่ะสุกแล้วนี่ห้าบาทเอามาให้ได้สุกนี่สิบบาทมาทว่า เอาบักแตงไทยเด้อบักแตงไทยเด้อ โอ้ย จะเป็นไหนลำบากเนาะ จะเป็นไหนใส่ชีวิตลำบากแต่ถ้ายืนร้องซื้อๆกับเงี้ยแตกเงี้ยแตน